ครับผมก็พวกเรานะครับห้าคนก็เป็นตัวแทนนะครับผมของทหารเกณฑ์ครับกองทัพอากาศนะครับผมรุ่น ปีหกหนึ่งผลัดสองนะครับผมตาม รหัสของเราเนี่ยฮะก็จะมีรหัสนะครับหกหนึ่งสองใช่
หกหนึ่งสอง
สอง
นะครับผมแล้วก็มาพูดถึงเรื่องการฝึกนะครับตอนนี้ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วครับการฝึกของเราก็มีอะไรบ้างครับเพื่อนๆบางคนมากใช่ไหมมีอะไรบ้างครับ
เข้มข้นมากเลยครับ ครับผม
ตั้งแต่แถวตรงเลยครับ
นะ แถวตรงเริ่มแรกนั่นคือสำคัญมากนะครับสำคัญมากคือ
ใช่ครับเป็นเป็นหลักของการ ทุกท่าเลยต้องเริ่มจากการตรงวิ่ง
ตรง
ความเคารพก็ต้องตรงครับ
ใช่
เริ่มจากการยืนตรง
นั้นท่าตรงเป็นท่าแรกนะครับที่สำคัญมากมาถึงเราก็จะฝึกท่าตรงก่อน
ใช่
นะท่าตรงก่อน ท่าท่าตรงท่าพักนะครับผมแล้วก็เริ่มมาที่ปริยหัน
ครับท่า
ท่าท่าเราเคารพ รถ นี่ก็สำคัญครับ ก็ แถวอยู่ในแถว อย่างหนึ่งนะครับ รุ่น ผัดนี้เราทั้งหมดสองร้อย หกสิบสาม
คน
สองร้อยหกสิบสามคนนะครับผมก็แรกๆก็จะอาจจะช้าหน่อยในการจัดแถวนะครับผมแต่ว่า
ในการปรับตัว
ผ่านมาสองอาทิตย์ก็เริ่มไวขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
เริ่มไวขึ้นครับเราเริ่มเขาเรียกว่า
เริ่มปรับตัว
เริ่มรู้หลักมากขึ้น
ใช่
เตรียมตัวมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะไวขึ้นครับก็ที่เหลือก็จะมีพวกแบบซ้ายขวาขวาหันแล้วก็ตามระเบียบพัก
คล่องเลย
กับหลังหันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเราก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆมีฝึกการเดินฝึกอะไรด้วยนะครับ ได้อะไรบ้างครับ
ได้เอ่อ ระเบียบ เอ่อระเบียบวินัยเนี่ย ถือว่าได้อย่างเยอะเลยครับ เอ่ออย่างที่ผมชอบที่สุดก็คือ การการตื่นตอนเช้าซึ่งผมเป็นคนตื่นสายแต่ผมมาอยู่นี่ผมได้ตื่นไวครับได้ตื่นไวว่าได้ได้ออกกำลังกาย ได้วิ่งตอนเช้าๆผมว่าเป็นการที่ เป็นการออกกำลังกายตอนเช้าที่ดีครับได้ร้องเพลงวิ่งไปด้วย ท่องไปด้วยผมว่ามันเป็นการที่สนุกมากนะครับ
จริงจริงดีครับ
เครียดไหมครับเครียดไหมครับรับรับการฝึกเนี่ย
เครียดนะครับ
ไม่
คุณตีเครียดไหมครับ
ไม่ ไม่เครียดครับเป็นคนชอบอยู่ในกรอบอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการทำ
ตามที่
การใช้ชีวิตประจำวันที่เป็นเวลามากขึ้นครับเพราะปกติผมก็ตื่นไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลากินก็ไม่เป็นเวลาคือทำอะไรก็ไม่เป็นเวลาสักอย่างเลยแต่ว่า ได้มาอยู่ที่นี่ก็ได้ใช้ชีวิตในกรอบที่ค่อนข้างดีเป็นไปในทางที่ดีครับ แล้วก็ทำให้เรามีวินัยมากขึ้นทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นครับผม อ่าผมเป็นพนักงานบริษัทครับ พนักงานบริษัทเอกชนครับ
ผมก็ ผมเรียนจบแล้วก็บวชเสร็จก็ช่วยที่บ้านก่อนธุรกิจที่บ้าน ก็รอมา มาทหารกองทัพ
อืม
เป็นตัวผมเป็นนักแสดงครับ
ครับผม
ส่วนผมเป็นช่างโรงหนังครับ รับดูแลทุกอย่าง
ผมเป็น consult ครับตรวจงานเกี่ยวกับอ่าบ้านคอนโดอสังหาริมทรัพย์ครับ
อืมก็เรียกได้ว่าแต่ละคนก็มีความหลากหลายอ่าแล้วก็มาเจอกันอยู่ที่นี่นะครับ
ก็ความความจริงไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมในสองร้อยหกสิบสามคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับผมแต่ละที่มาจากคนมา
หลากหลาย
หลากหลาย
หลายรูปแบบครับที่เราต้องเจ่อแต่เราก็ต้องปรับตัว
ใช เราต้อง
ช่วยเหลือกัน
ใช่เราต้องมาอยู่ด้วยกันสามัคคีกันให้ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับผมว่าเป็นเรื่องที่เราค่อยๆค่อยๆปรับ
ให้ ที่น่าให้ความ
ใช่ครับผมกับความสามัคคีกันนะครับถึงแม้ว่าเราจะบางคนอายุไม่เท่ากันบางคนอาจจะฐานะทางบ้านแตกต่างกันหรือว่าเจออะไรมาแตกต่างกันแต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้วเราต้องทำ
เรา
เราเท่าเทียมกัน
ยังไง
เราต้องช่วยกันช่วยกันประคับประคองเพื่อให้
ทำยังไงให้ได้ ใช่ ใช่
เป็นเพื่อนกัน
เรา ให้กำลังใจกันในทุกๆเรื่อง
ใช่
เราจะผ่านไปได้ด้วยดี
คือเราจะไม่ไม่ซ้ำเติมกันเราจะคอยประคับประคอง
ผมก็ฝากถึง คนที่ดูอยู่แล้วกันนะครับว่ากับข้าวกองทัพไม่ได้แย่อย่างที่คิดครับอยากให้เข้ามาสัมผัสครับ
ส่วนผมนะครับก็อยากบอกทางบ้าน ทางแฟนผมไม่ต้องเป็นห่วงครับผมอยู่ได้ ผม มีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้วครับ อยากให้ทุกคน เข้ามาเป็นทหารกองทัพอากาศกันเยอะๆครับ เยี่ยมครับ
ครับผม
ผมก่อนนะ อ่าสำหรับผมขอฝากถึงคนบนฟ้าแล้วกันนะครับเพราะว่าอ่าพ่อผมก็เพิ่งเสียไปเมื่อต้นเดือนที่แล้วท่านก็เป็นอ่าทหารอากาศเช่นเดียวกันครับผมและที่ผมสมัครเข้ามาที่นี่ก็ จะเดินตามรอยพ่อด้วยครับก็ผม ทำสำเร็จแล้วนะครับให้พ่อดูอยู่ข้างบนอย่างสบายใจครับ นี่ครับ
ครับผมก็ฝากถึง ครับครอบครัวที่บ้านนะครับครับพ่อแม่น้องชายครับแล้วก็ญาติพี่น้องครับว่า ให้เชื่อในตัวผมครับว่าผมทำได้ครับที่ผ่านมาแล้วก็ ฝากถึง คนที่ คนที่รักผมครับ ใช่ ครับก็ฝากถึงอาลีนะครับ
มีดราม่าเลย
ว่าผมทำได้ครับขอทำหน้าที่ลูกผู้ชายก่อนครับ
ครับผมก็สุดท้ายนะครับอยากจะฝากถึง พี่น้องทางบ้านหรือว่าหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับผมฝากถึงความมั่นใจครับของกองทัพอากาศนะครับเรื่องของของการดูแลนะครับผมเรื่องของความเป็นอยู่ของทหารเกณฑ์อย่างพวกเรานะครับผมความปลอดภัยเป็นหลักครับนั่นคืออย่างแรกนะครับผมแล้วก็ ความเป็นอยู่ก็ดีนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับอยากให้ติดตามกันเยอะๆนะครับผมเรื่องของ สำหรับข่าวสารต่างๆนะครับการมาเป็นทหารเกณฑ์ไม่ได้น่ากลัวนะครับผมคุณมีความเขาเรียกว่า ความ ไม่ใช่เป็นเป็นความประทับใจด้วยซ้ำครับผม
ภูมิใจ
ภูมิใจใช่
ภาคภูมิใจ
ที่เราลูกผู้ชายไทยได้เข้ามาครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมรับใช้ชาตินะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ช่วยกันนะครับผมสำหรับน้องๆด้วยนะครับผมรุ่นใหม่ๆนะครับใครที่อยากจะเป็นทหารอากาศนะครับหรือว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นทหารเหล่าไหนก็ตามนะครับผมก็มาร่วมกันครับรับรองครับว่า คุณจะได้สิ่งดีๆกลับไปแน่นอนครับหนึ่งคือเป็นคนดีนะครับผมมีความอดทนมีความสามัคคีกันนะครับผมแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นครับ
ที่ขาดไม่ได้คือระเบียบวินัย
อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวครับ
ใช่
ถ้าเรายังไม่เคยมาสัมผัสจริงๆ
ครับผม ก็ฝากถึงแฟนคลับนะครับผมหลายๆคนนะครับที่ที่ส่งกำลังใจมานะครับผมแล้วก็หลายๆคนที่กำลังรออยู่นะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับเรื่องความปลอดภัยตอนนี้ร่างกายแข็งแรงมากครับผมหรือว่าออกกำลังกายทุกวันนะครับแล้วก็ฝึกระเบียบวินัยนะครับอาจจะเท่ขึ้นด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่าการเป็นทหารเนี่ยมันต้องแบบว่าเราต้องเป๊ะทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ หนึ่งคือฝึกตัวเองด้วยนะครับความอดทนความเสียสละนะครับผม รับรองครับว่ารอไม่นานนะครับยังไงก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมขอบคุณครับ